กล่าวสวัสดีนะครับ ผู้นิยมชมชอบพระเครื่องทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ ผมอ้วนลอยฟ้านะครับ คุณพระคุ้มครอง ได้ถือเอาเป็นความมงคลนะครับ ที่ผมได้นำติดตัวเนี่ยใช้อยู่ตลอดนะครับ ก็เป็น ตะกรุดในตำนานแล้วกันครับ แล้วก็เป็นตะกรุดเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นตะกรุด โสฬสมงคลนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ซึ่ง เป็นดอกที่ผมใช้ติดตัวประจำนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เป็นดอกนี้เลย เพราะว่า เดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมีการสไลด์ภาพบางส่วนขึ้นไปนะครับ ว่าเพราะว่าตะกรุดเนี่ยต้องถ่ายหลายๆมุมหลายๆฉาก เพราะว่าจะได้มีความสไลด์ขึ้นไปได้ เขาบอกว่า หาตะกรุดเนี่ยที่ว่าจะ เอ่อเป็นของแท้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าหายากกว่าพระปิดตาอีกนะครับ เขาบอกกันอย่างนั้นนะครับ ในตัวผมเองเนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ย เคยได้ครอบครองเนี่ย ดอกนี้ดอกเดียวนะ ที่ <laughs> เคยได้ครอบครองนะ ดอกนี้ดอกเดียวนะ นะครับ นี่แกะให้ดู นี่นะครับ นี่เลย นี่ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาส่องดูว่า ตรงไหนนะครับ ใจความสำคัญเนี่ยเขาบอกว่าตะกรุดเนี่ยก็คือเป็นยัน โสรสนะครับ ในด้านในเป็นยันโสรสด้านนอกเนี่ยนะครับ เป็นยันไตรสรณคม ซึ่ง เขาผ่ากันมาเยอะมากนะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะผ่ากันมานะครับ ดอกเนี้ย ถือว่าเป็นดอกที่ มีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือว่า เขาถักเชือกขึ้นมาก่อน พอเอ่อม้วนพอเขียนลงอักขระเลขยันต์ สวดเป็นหมื่นๆจบนะครับ โดยหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงนะครับ ก็สวดเป็นหมื่นๆจบ นะครับ กล่าวเอากล่าวโครงการนะครับ อัญเชิญเทวดา เขาบอกว่า ตะกรุดเนี่ยบางดอกเนี่ยสวดหลายๆพรรษาเลยนะครับ หลายๆปีเลยนะ เป็นหมื่นๆจบ นะครับ กว่าจะได้แต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยไม่มันยากนะครับ ยากมากๆนะครับ แล้วก็ พอทำตะกรุดเสร็จก็นำไปถักเชือกเสร็จแล้วก็มากิ้งกับผง พอกิ้งกับผงเสร็จก็นำมาจุ่มรัก ที่ท่านเห็นข้างบนเนี่ยคือรัก แต่ที่เห็นตะกรุดดอกที่มันอ้วนๆเนี่ยเพราะว่าข้างในเนี่ยคือผง ข้างในคือผง บางคนก็บอกว่าผงโรยเชือกจริงๆก็ไม่ใช่นะครับ บางองค์อ่ะเขาเอานำไปจุ่มทั้งดอก และบางองค์เวลามันใช้ใช้เนี่ยรักมันก็หลุดหลุดหลุดแล้วมันก็เลยเห็นผงตามร่องเชือกต่างๆ แต่องค์เนี้ยแต่ดอกเนี้ยเขาเรียกว่า เอ่อ นำมาจุ่มรักนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเนี่ย การพิจารณาจะเห็นได้ว่านะครับเนี่ย มีการ เอ่อ จะเห็นว่าเป็นก้นแมงสาบด้านหัวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสไลด์ให้เห็นนะเนี่ยเป็นก้นแมงสาบด้านหัว นะครับ กล้องมันก็ไม่ค่อยจับเท่าไหร่ นี่ นี่ ครับ ขึ้นก้นแมงสาบครึ่งหัว นะ ผมดูเดี๋ยวว่าถ้าเอาเอากล้องผมส่องไปแล้วมันจะจับ เลนส์มันจะจับไหมลองดูก่อน ลองดูนะครับ เออจับด้วยโหสุดยอด เนี่ย โอ้ครับเห็นไหม นี่ ตะกรุดเนี่ยโหเนื้ออย่างสำริดเลยปึ๊กปักเลยนะครับ ส่วน ที่บอกว่ามีผง เดี๋ยวผมจะสไลด์ ไปที่ ตัวตะกรุด ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ในความเก่าของตะกรุด นะครับ เก่ามากนะครับ นะครับ ก็ คือเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่า เป็น เอ่อตะกรุดเนี่ยคือเป็นขนาดที่ยาวนะครับและภาพมันก็ไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวผมจะอธิบายไปแล้วก็นำภาพขึ้นไปประกอบแล้วกันว่าอันนี้คือเป็นตะกรุดที่ผมได้พกติดตัว แล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่าผมในสวดมนต์ทุกวันสวดคาถาโสรสนะครับก็เลยทำให้ ผมเนี่ยนะครับก็เจอแต่เรื่องที่เป็นมงคลต่างๆ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยในดอกที่แท้ๆเนี่ย ท่านสามารถที่จะเดินทางมาให้ผมขายผมได้นะในดอกผมสตาร์ทให้ดอกสองล้านนะ สองล้านขึ้นนะนำมาให้ผมเช่าบูชาได้เลย นะครับ เพราะว่าขนาดผมได้คุยมีโอกาสได้คุยกับท่านนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ป๋าพยัคฆ์คำพันธ์เนี่ยท่านยังบอกเลยนะว่า ตลอดการชีวิตการเล่นพระของป๋าเนี่ย ผ่านมา ห้าหกสิบ ปีเนี่ย ตั้งแต่เด็กเนี่ย ยันตอนนี้ป๋าอายุเจ็ดสิบห้าแล้ว ตะกรุดผ่านมือป๋าแค่สิบเอ็ดดอก ถือว่าหายากมากนะ ขนาดป๋าเนี่ยก็ผ่านชีวิตการเล่นพระมานานมากแล้วก็สมัยก่อนเนี่ย ก็ถือว่ายังพอหาของง่าย และปัจจุบันเนี่ยผมบอกเพื่อนๆเลยว่าโหหายากมากๆเนื่องจากว่าคนมีก็ต่างกันหกพากันหวงแหน เพราะว่าคนที่ได้นำตะกรุดไปใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าขุนมูลนายต่างๆรวมถึงเสือเขาบอกเสือโบราณเนี่ยเสือนี่คืออะไร เสือนี่คือเป็นโจรขุนโจรสมัยก่อนสมัยก่อนเก่า เขาเรียกว่าเสือ นะครับ ก็ได้นำพกติดตัวรวมถึงข้าราชการในยุคนั้นก็พวกนายอำเภอ ตำรวจทหาร นะครับรวมถึง โจรก็ว่าได้พวกนี้ก็คือว่าเล่นเข้มขลังขมังเวทก็นำได้นำมาติดตัวแล้วก็เกิดการแคล้วคลาดเกิดการ มีความอภินิหารต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับตัวเองและก็ครอบครัว ก็เลยได้นำเอามาใช้ก็ยังมีเรื่องเล่าต่างๆถึงตะกรุดวัดสะพานสูงไม่รู้จักจบจากสิ้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เป็นตำนานเป็นตะกรุดในตำนาน เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นตะกรุดที่ หลวงปู่เนี่ยได้ตั้งใจมากๆดอกที่ท่านเห็นเนี่ยดอกเนี้ยเป็นดอกเขาเรียกว่าสี่นิ้ว มันจะมีสามนิ้วครึ่งแล้วก็สี่นิ้วแต่ไม่ใช่จะเป๊ะๆนะครับจะมีเกินหน่อยหย่อนหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ต้องคงความเก่า อย่างที่ผมขึ้นหน้าจอสไลด์ว่าเนี่ยลักเนี่ยต้องเป็นลักที่ เอ่อมีความแตกเป็นยิบๆแบบเกล็ดกระดี่แบบแตกเป็นแบบยิบๆและในร่องของรูผงเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวผมหาดูร่องรูผงกันนะ จะเห็นผงด้านในเนี่ยเขาเรียกเป็นผงสีขาวๆเนี่ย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 นี่นะครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยในรูนี้ นี่ จะเห็นผงด้านในเนี่ยเป็นผงสีขาวๆผงด้านในเนี่ยก็คือผงโสรสนั่นเองนะครับ นี่ รูนี้ก็เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์ภาพให้ท่านดูนะครับนี่ นี่เลยนี่นี่นี่รูนี้เลย จะเห็นเลยว่าข้างในเป็นผงผง ก็คือว่าเขานำตะกรุดเนี่ยมากลิ้งกับผงโสรสก่อนแล้วก็ นำมาลงรักอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ จัดว่าเป็นของมงคลที่ผมได้นำติดตัวใช้ตลอดผมนับถือหลวงปู่หรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆดูเอาแล้วกันว่าผมนับถือหรือเปล่านี่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่ที่ผมได้ใช้ติดตัวนะครับอันด้านล่างนี่ก็เป็นพระปิดตา องค์อ้วนลอยฟ้าเลยนะครับที่ผมได้หวงแหนมากๆก็เป็นองค์นี้เลยนะครับเป็นพิมพ์ ว่าวจุฬาใหญ่นะครับเนื้อทุเรียนกวนนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับควบคู่กันไปนะครับเดี๋ยว แล้วก็มีด้านบนเป็นล็อกเก็ตนะครับที่ผมได้ ได้นำติดตัวก็ถือว่าเป็น ของดีที่ผมใช้ ผมศรัทธาหลวงปู่มากและผมก็ท่องคาถาโสรสทุกวันวันละสามจบนะก่อนออกจากบ้านนะครับ ก็อยากอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าเพื่อนๆศรัทธาเนี่ยศรัทธาเกิดเมื่อไหร่ปาฏิหาริย์ก็เกิดเมื่อนั้น ผมเนี่ยเป็น ไม่ไม่ค่อยได้ได้นำเอาเครื่องรางของหลวงปู่มาให้เพื่อนๆได้ชมเลยมีแต่พระปิดตา วันนี้ได้นำเอาดอกประจำตัวนะครับและยังเป็นดอกนี้ยังเป็นดอกที่มีรูป ติดอยู่ใน ที่ตรงวัดด้วยนะครับก็สามารถที่จะไปกราบไหว้ก็สามารถที่จะไปดูได้ก็มีรูปพระปิดตาต่างๆเลยนะครับหลายองค์ที่ผมได้นำรูปไปถวายไว้ที่วัด นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเห็นก็อยากจะพบเจอหรืออยากจะไปเห็นก็สามารถที่จะเดินทางไปดูได้นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปกราบหลวงปู่ก็จะเห็นรูปด้านบนเลยนะครับก็ไปก็ไปดูกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆที่ผมได้นำเอาของติดตัวนะครับก็นั่งนึกไปนึกมาเอ้ยไม่รู้ทำยังไงก็ ลองเอาของที่เราได้พกพาติดตัวทุกๆวันดีกว่าเนี่ย ก็มีตะกรุดมี ล็อกเก็ตนะครับที่ผมติดตัวอยู่เป็นประจำศรัทธามากๆศรัทธาเกิดเมื่อไหร่ปาฏิหาริย์เกิดเมื่อนั้น เขาบอกนะครับเป็นหนึ่งในเก้ารูปเหมือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้มขลังขมังเวทนะครับ ที่สุดในแผ่นดินสยามนะครับ แล้วก็รูปเหมือนที่อยู่หน้าโบสถ์นะครับที่ท่านเห็นว่า สร้างเมื่อพศสองสี่แปดศูนย์จริงๆแล้วรูปเหมือนนั้นไม่ ได้สร้างตอนพศสองสี่แปดศูนย์นะครับ สร้างหลังจากที่หลวงปู่เนี่ยมรณภาพไป สองถึงสาม ปีนะครับเป็นรูปเหมือนที่อยู่หน้าโบสถ์แต่สองสี่แปดศูนย์เนี่ยเป็นการ สร้างโบสถ์หรือว่าบูรณะโบสถ์นะครับเขาบอกนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปหาข้อมูลมาด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่ารศ หนึ่งหนึ่งสี่หรือหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะวันหลังจะหารูปมาเทียบเคียงให้เพื่อนๆดูว่าเป็นรศอะไรหรือว่าอาจจะหารูปมาเทียบเคียงเลยนะครับว่าเป็นรศอะไรเพื่อนๆได้รู้ว่าอ๋อที่ผมพูดมันเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเนี่ย รูปมาสไลด์ให้เพื่อนๆดูเลยว่าด้านล่างตรงฐานหลวงปู่เนี่ยเขาเขียนว่ารศอะไรเพราะผมมีรูปอยู่เดี๋ยวผมหารูปก่อน นะครับ ก็ เพื่อนๆจะได้ว่าเอ้ยอ้วนลอยฟ้าเขารู้จริงนะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ เราเราเขาเขาเล่าว่าแล้วว่ามั่วหรือเปล่าเอ่อนั่งเทียนเอ่อเขียนเขียนมั่วหรือเปล่าหรือว่าเอ่อดำน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรู้จริงหรือเปล่าชัดเจนจริงไหมถ้าเป็นสายวัดสะพานสูงอ่ะผมกล้าพูดเลยนะครับว่าผมรู้จริงตัวจริงชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็ยังครอบครองพระปิดตาหลวงปู่เนี่ย ก็ถือว่ามากมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในพระปิดตา เอ่อต่างๆของหลวงปู่นะครับโดยเฉพาะเนื้อทุเรียนกวนนะครับผมก็มีอยู่สององค์นะครับ แล้วก็เป็นพระเนื้อทุเรียนกวนจะบอกเลยว่า เป็นพระที่หายากมากๆนะครับใครมีเนี่ยผมสตาร์ทให้องค์ละเป็นสิบล้านนะในพระที่สวยนะสิบล้านขึ้นในพระที่สวยนะสามารถที่จะนำมาให้ผมเช่าบูชาได้เขาเรียกว่าพิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่นั่นเองนะครับลองไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมได้ลงมาสอนวิธีวิธีการดูพระว่าไอ้คำว่าว่าวจุฬาใหญ่ ไอ้คำว่าพิมพ์ เอ่อ ชะลูดไอ้คำว่าตะภาพมันเป็นยังไงผมแยกให้ชัดเจนแล้วว่าอันนี้คือตะภาพนะอันนี้คือชะลูดนะคือชัดเจนมากๆในสิ่งที่ผมได้อธิบายไปในเอ่อ YouTube นะครับที่ลองสามารถเข้าไปดูย้อนวิดีโอเก่าๆของผมดูได้นะ เพราะว่าผมจะมาบอกเรื่องราวต่างๆ คือทั้งหมดทั้งมวลผงที่อยู่ในตะกรุดหรือผงที่อยู่พระปิตาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความมงคลทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะมีการเป็นส่วนผสมของผงต่างๆที่หลวงปู่ได้ไปธุดงค์มาในประเทศเขมรนะครับหรือกัมพูชาหรือคัมพูเดียอะไรก็นะครับก็ได้นำมาเป็นส่วนผสมอยู่ในพระผงต่างๆก็เป็นผงสำคัญมากๆรวมถึง ผง เอ่อที่นำมา คลุกเคล้าในตะกรุดนะครับก็บอกว่าเป็นผงที่เขาเรียกว่า ชันยาเรือนะครับชันยาเรือคืออะไรก็คือว่า หลวงปู่เนี่ยได้พายเรือ มีลูกศิษย์พายเรือไปทุกเช้าไปบิณฑบาตแล้วก็เรือเนี่ยจะปลดประจำการคือทุกๆปีจะนำขึ้นเรือขึ้นจากน้ำมาเพื่อที่ว่าจะมาเอาชันยาเรือเนี่ยยาเรือเขาเรียกว่าทำหมันเรือทำหมันเรือคือว่าเรือเนี่ยไม้มันจะห่างไม้ไม้มันจะห่างกันเวลาเอ่อไม้มันคืนตัวมันก็จะตอนตอนตอนตีมันก็ชิดกันครับเวลามันคืนตัวมันก็จะห่างออกกันอย่างนี้ แล้วก็จะมีร่องน้ำมันจะเข้าได้ ก็คือเขาก็เลยต้องมาเย็บหมันเรือเนี่ยครับก็คือมาทำหมันเรือเอา ชันยาเรือเนี่ยมา มายาไว้แล้วพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็นำเรือขึ้นจากน้ำมาแล้วก็มาขูดออกแล้วก็ทำหมันเรือใหม่หรือว่ายาเรือลงลงไปใหม่ไม่ให้น้ำมันเข้าเรือหลวงปู่ได้เขานำส่วนผสมตรงนั้นนะของชันยาเรือเนี่ย มามีความ เป็น เอ่อนำความมงคลตรงนั้นเนี่ยมาเป็น ใส่ไปในพระปิดตาใส่ไปในตะกรุดโอ้โหเพื่อนๆคิดดูครับว่าหลวงปู่เนี่ยโปรดสัตว์ทุกวันโปรดสัตว์คืออะไรโปรดสัตว์คือบิณฑบาตรับบาตรของญาติโยมท่องไม่รู้กี่จบกี่จบต่อกี่จบทุกบ้านแวะอ่าบ้านไหนใส่ก็ท่องมนต์ให้พรทุกวัน เพื่อนๆคิดแล้วกันนะครับว่าตรงนั้นเป็นความมงคลขนาดไหนโอ้โห ถือว่าเป็นความมงคลอย่างยิ่ง และหลวงปู่เนี่ยยังมีบันทึกไว้อีกนะครับ มีบันทึกไว้เลยนะครับลงเอกเอกเอ่อเขาเรียกอักขระชัดเจนเอ่ออักษรลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะไม่ใช่อักขระลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะว่า หลวงปู่เนี่ยก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพเนี่ยหลวงปู่ก็คือเป็นชราใช่ไหมชราภาพใช่ไหมครับก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพลูกศิษย์เขาก็ ร้องห่มร้องไห้แต่ตอนนั้นหลวงปู่ก็ยังรู้สติเพราะหลวงปู่เนี่ยเป็นคนที่เจริญกรรมฐานและรู้ลมรู้สติรู้อะไรอยู่ตลอดเวลาและก็อย่างรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ นะครับ ทุกวันนี้นะครับวัดกวาก็มีโอ้โหคนไปกราบสักการะบูชาอยู่แน่นหนามากๆเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลยนะครับที่มีความศรัทธาบางคนเนี่ยมาขอลูกหรือว่ามาขออะไรกับหลวงปู่เต็มไปหมดนะครับ ลองมากราบสักการะบูชาท่านนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งใน ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในบารมีหลวงปู่มากๆวันนี้นะครับก็พอสังเขปนะครับก็วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้าก็ ถ้าเผื่อท่านใดมีตะกรุดนะอย่าลืมนะผมรับเช่าขั้นต่ำสตาร์ทให้ดอกสองล้านนะพระปิดตาพิมพ์ชลูด พิมพ์พิมพ์เอ่อว่าวจุฬาใหญ่พิมพ์ชลูดก็ได้ว่าวจุฬาใหญ่ก็ได้หรือว่าตะภาพก็ได้แล้วแล้วแต่แต่ว่าวจุฬาใหญ่เนี่ยสตาร์ทให้องค์สิบล้านขึ้นนะครับสิบล้านขึ้นนะมีนำมาให้ผมเช่าบูชาได้อะไรอย่างนี้นะ สิบล้านขึ้นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นำมาให้ได้นะ ผมรับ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 เช่าเพื่อนทุกคนสตาร์ทให้องค์หลักหลายๆล้านชะลงชะลูดตะภาพก็หลายๆล้านมาเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกทางนะครับ แล้วก็ พยายามท่องคาถาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ให้เป็นชีวิตประจำวัน แล้วก็ท่องให้ เอ่อเป็นกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะครับ รับรองนะครับว่า ชีวิตท่านเปลี่ยนแน่นอนศรัทธาเกิดปาฏิหาริย์ย่อมเกิดเสมอนะครับ ก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของ คาถาโสรสของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็ ท่องนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ว่าตามด้วย โสรสะมังคลังเจวะ นวะโลกุตระธรรมตาจตาโลจมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปีตกะธรรมคันธาชกามาวจราธา ปัญจทัสสะกวสจังทัสมังสีระเมวจะ เตระสะทุตังคาจะ ปริหารัญจะทวาทัสสะ เอกะมริจะสุราธะ ทเวจันทังสุริยังสักคาสาโภชนังคาเจวะ จุทัสสะจักวดีจะ เอกาทัสสะวิษณุราชา สัพเพเทวามังปลายันตุ สัพพทาเอเตนะ มังคลังเตเชนะ สัพพโสธีภวันตะเม นะครับ ขอให้คาถาโสรสมหามงคลบทนี้นะครับ ให้ไปถึงทุกๆท่านนะครับ คิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้สมดังความปรารถนา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกท่านทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ได้ครอบครองพระหลวงปู่กันทุกท่านทุกคนเลยครับ อย่าลืมนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะ มาพบเจอผมนะครับ พบเจอผมได้นะครับ อาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับ ที่ร้านคุณพระคุ้มครองสาขาจังหวัดนนท์สำหรับท่านที่จะให้ผมเช่าบูชา ก็ถ้ามีคนแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมาพวกพ้องมาผมมีให้ท่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่านำพาค่าแนะนำ แล้วก็ ถ้าเผื่อที่อยากจะให้ผมตรวจเช็คพระนะครับ ก็สามารถอีกช่องทางนึง ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับ ก็ส่งมาทางเอ่อเคอร์เรื่องเคอรี่ได้หมดเลยนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นที่อยู่ด้านหน้าให้ให้ท่านนะครับ ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่อยู่ของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับ YouTube อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองนะครับ และ Facebook ส่วนตัวนะครับ อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครอง แล้วก็ เอ่อเพจนะครับ ร้านคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อนะครับ แล้วผมก็ลงสาระพระเครื่องน่ารู้ต่างๆ รวมถึงอธิบายพิมพ์ทรงนะครับ ลงไปใน Facebook อยู่ตลอดเวลา ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับน้องอ้วนลอยฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้วนลอยฟ้าเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Wow.
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี และแฟนเพจอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ กิจกรรมตรวจเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ก็มาหาผมได้นะครับ อาทิตย์แรกของเดือนนะครับ และอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับ ของทุกๆเดือนนะครับ มาพบเจอผมได้นะครับ ส่วนท่านที่จะมาปะปายนะครับ ในวันพุธก็สามารถที่จะโทรสอบถามกับทีมงาน หรือว่าโทรสอบถามที่ร้านก่อนนะครับ ว่า พบเจอผมที่ร้านกี่โมงนะครับ ส่วนแฟนเพจที่อยู่ที่บ้านนะครับ ที่มีแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมานะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ผมมีให้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ส่วนแฟนเพจที่ ส่ง ไปรษณีย์ให้ผมตรวจเช็คพระนะครับ ผมก็จะพยายามดูให้เรื่อยๆนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ผมจะมี ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นไว้ให้ท่านนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมา ผมมีให้ท่าน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากันเยอะๆนะครับ ผมอ้วนลอยฟ้ารอต้อนรับท่านอยู่นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ